สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องแซ็กซาวด์ มินิครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพามา เบิ่งสินค้าในร้านเซฟครับว่ามีสินค้าอิหยังเข้ามาแหน่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ นี่เป็นตู้ BV ครับของ EMO ครับผม EMO-TECH ตัวนี้เป็นตู้ BV 21 นิ้วครับ มาเมื่อวานนี้ครับตอนนี้เหลืออยู่12ใบครับ นะครับผม เดี๋ยวพาไปฟังเสียงเบิ่งครับ ตัวนี้นายเสียงดีครับผม เดี๋ยวฟังเสียงมั้งครับ ครับมาฟังเสียงครับ
สุดไม่ได้เป็นผู้ชายดูไม่น่า เลือกเอาที่เจ้าสิมาที่ไร ชีวิตหรือไว้ยังพอมีเวลาสิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาผู้ผิดหวังให้กลับมาอ้ายคอยทางดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไรถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใครยังให้อภัยเจ็บเพียงใดสิอดทนเอา แน่ไหนแล้วมันสุขใจเจ้าแน่ไหนแล้วมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาละสีดีก็มีสีดีก็มีสีดีก็มีเข้าสู่ชีวิตละหามน้องบ่ได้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 ไปเลยล่ะบอกว่ายังจะฟังบอกหลังไว้ดูต่างหน้าเอาที่เธอ คิดว่า สบาย
มีชุดลำโพงทดสอบครับ
สวัสดีขออนุญาตสลับสับเปลี่ยนจังหวะกันแล้วกันนะครับผม หลากหลายสเต็ปหลายสไตล์ไปเรื่อยๆกันแล้วกันก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นั่งขี่คนเดียวไปเที่ยวก็บ่มีผู้คนมีผู้สาวบ่ บ่โสดคงบ่ ใส่บ่คักโอเคบ่ได้ กลางแบบที่ไม่มาเลย มันเหงา เฟซบุ๊กคือเอาบ่อยู่แห่งเล่นแห่งบ่ได้ดูแห่งพอให้เขาตัวเดา สร้างบ่รู้ตัวโนคนถึงปากถึงว่าบ่เว้าให้นอชีวิตคือจงเศร้ายังคิดสิลี สุขหลังใส่จักบาทเนี่ยนะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส กลับมาที่บอกที่ สุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู
ก็จบลงไปครับสำหรับคลิปทดสอบเสียงตู้ EMO-TECH ครับ ตัวนี้เป็นดอกGIP 21 นิ้วนะครับผม ครับมักบ่มักได้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆเฮ็ดใหม่ได้ด้วยครับสุขสวัสดีสวัสดีครับ